คะขออนุญาตถามถึงเรื่องของที่บี้อะค่ะไปแสดงที่นู่นกระแสเป็นยังไงบ้างคะพี่
ตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ ว่า คนไทยนะครับ แล้วก็เรื่องไทยจะได้ไปแสดงละครเวทีถึงที่อเมริกานะครับ
ค่ะ
อืม
คนไทยที่อเมริกาตื่นเต้นกันมาก ตื่นตัวกันมากที่
ค่ะ
LA นะครับ เพราะว่าจะไปเล่นที่ LA เป็นที่แรก 1
กระแส
ได้
เดือนมิถุนายน
ตอบ
ค่ะให้บี้เตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะเรา
อะไรครับ อะไรนะครับ
คือหมายถึงว่าให้น้องบี้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างคุณบอยได้พูดอะไรอย่างเงี้ย
คือการเตรียมตัวเขาเตรียมมา3 ปีแล้วครับ <laughs> คือจริงๆแล้วเราก็ซุ่มเตรียมกันมาแล้วก็
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับก้องพงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นนะครับเป็นชิ้นส่วนของสนามฟุตซอล
ฝึกฝน ทั้งภาษาทั้งการร้องทั้งอะไรต่างๆ
โรงเรียนมุกดาหารครับ
แล้วทักษะอะไรต่างๆนะครับ
อย่างจังหวัดมุกดาหารที่เราลงพื้นที่ขยายผลตรวจสอบพบว่ามี 5 โรงเรียนที่ได้รับงบประมาณแห่งละ 5 ล้านบาท
มันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆใครจะกระโจนเข้าไปทำอะไรยังไงก็ได้นะครับ
การตรวจสอบการก่อสร้างสนามฟุตซอลที่
เรามาถึงขั้นนี้เรารู้สึกดีใจมาก เพราะว่านี่มันเป็นก้าวสำคัญมากๆนะครับนี่เป็นก้าวสำคัญมากแต่มันก็ยังเป็นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น
อืม
ค่ะ
นะครับเราจริงๆเราก็เริ่มมาเนี่ย3-4
อืม
ปีแล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไปมันก็ยังต้องมีทางเดินต่อไปอีกเยอะแล้วมันที่ผ่านมามันก็ได้รับ
อืม
feedback ที่ดีทำให้มันมี step ต่อไป แล้วนี่ก็คือเป็น process ของการ ที่จะนำละครเรื่องหนึ่งนะครับไปเล่นที่บรอดเวย์ซึ่งของฝรั่งเองเขาก็เป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ได้ตามสิ่งที่นั้น
ให้คำแนะนำอะไรเขาเป็นพิเศษไหมคะ
มั่นใจครับ
อืมอืม
และตัวบี้เองล่ะคะเขาดูค่อนข้างตื่นเต้นกับงาน
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ เป็นใครใครก็ตื่นเต้นครับ
พอมาถึงจุดนี้แล้วค่ะมันก็เหมือนดาราคนอื่นๆที่อยู่ในสังกัดเราเขาก็อยากจะก้าวมาถึงจุดนี้บ้างคุณบอยเตรียมจะผลักดันให้กระจายครบทุกคนไหมคะ
พูดตรงนี้เลยนะครับว่ากระจายครบทุกคนคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าแต่ละคนมีของไม่เท่ากันนะครับไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมา
อืม
หาว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วผู้ชมเองก็เลือกดูคนไม่เท่ากันอยู่ดี
อืมอืม
นะฮะถามตัวเองก็ได้คุณก็เลือกดูคนไม่เท่ากันอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็มันก็คงไม่ใช่อะไรว่าแหมจะต้องครบทุกคนแต่ จะต้องทำให้แต่ละคนนั้นมีทางสุดในทางของเขาต่างหาก
อืม
นะครับอันนี้ต่างหากที่สำคัญกว่า
อืม
นะครับเขามี ความสามารถมี potential ที่จะทำไปถึงไหนได้ เราต้องทำไปให้ถึงตรงนั้นนะครับ ถึงหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่า เราก็ต้องมองให้ออกเขาเองก็ต้องฝึกฝนแล้วก็ ต้องตั้งใจที่จะฝึกฝนให้ มันผมว่ามันเป็นสองทางนะครับมันเป็นสองทางนะครับ
ค่ะ
บางคนอยากแต่อาจจะพูดว่าอยากอย่างเดียว แต่ไม่ฝึกอันนี้ก็
อืม
ช่วยไม่ได้
อา
บางคนฝึก ฝึกแล้วฝึกเล่าแต่ แต่ศักยภาพพอหรือไม่อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่โชคร้ายอาจจะไม่พอ
ค่ะ
บางทีมันไม่ตรงกันแต่สำหรับคนที่ตรงกัน สำหรับคนที่ตรงกันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆบางคนตรงในหลายจุดในหลายแบบ
ค่ะ
เป็นได้ทั้งนักร้องเป็นได้ทั้งนักแสดง เป็นได้ทั้งพิธีกรเป็นเล่นได้ทั้งตลกเล่นได้ทั้งดราม่า ก็ดีไปอย่างเงี้ยครับมันแล้วแต่คนจริงๆเพราะฉะนั้นถามว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราจะทำได้คือทำให้ถึงศักยภาพของเขาให้เต็มที่ที่สุดต่างหาก
อืม
นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วต่อไปปี้จะไปแสดงที่หัวเมืองไหนต่ออะคะ
จาก LA ก็ไปที่ซีแอตเทิลครับ
อ๋อนี่คือมีต่อเนื่องไปเลยใช่ไหมคะอืม
ตอนนี้ถามกระแสเดอะสตาร์ปีนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีครับ The Star ปีนี้ก็ดีมากๆครับThe Star 11นะครับ ก็ผู้คนก็ตื่นเต้นกันในเรื่องของ คุณภาพของการร้อง
อืม
นะครับเพราะว่าปีนี้ร้องกันดีแล้วก็ perform กันออกมาก็แบบโหขนลุกดีเหมือนกัน
เปลี่ยนช่องทางในการรับชมมีผลกระทบอะไรไหมคะคุณบอย
อืม
ช่องทางในการรับชมนะครับก็ ตอนนี้เราก็เป็นช่องดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
ช่องดิจิทัลก็เป็นจุดเริ่มต้นของช่องดิจิทัลนะครับถ้าอยากดู The Star 11ก็มาดูที่ช่องวันครับ
<laughs>
อ๋อเหรอครับอ๋อก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าช่องทีวีดิจิทัล ยังไม่ใช่ช่องอนาล็อกนะครับมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของ ช่องทางของทีวีดิจิทัลทุกช่องที่ต้องช่วยกันทำให้ทีวีดิจิทัลมันเกิดนะครับมากกว่านะฮะ
อืม